สวัสดีค่ะพี่น้องขาพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณที่หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะดูวันที่เจ็ดเหมือนเดิมนะคะรอบเช้าจะให้เจ็ดและหกรอบบ่ายจะให้สองและหนึ่งนะคะ รอบเช้าบนมาเก้า สี่ หกล่างสอง แปดนะคะพี่น้องคะ เข้าหกนะคะสี่ หกจับให้หรือเปล่าไม่ได้จับนะคะ สองก็เหมือนกันนะคะสองและหนึ่งนะคะ บนมาสี่ แปด สองล่างสาม หกนะคะเข้าคู่สอง แปด แปด สองนะคะเด่นมาสองนะคะพี่น้องคะ มาต่อค่ะ วันที่แปดนะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะเก้า สาม เก้า สอง เก้า แปด เก้า สี่ เก้า หก เก้า ศูนย์ค่ะ แปดนะคะ แปด สาม แปด สอง แปด เก้า แปด สี่ แปด หก แปด ห้าค่ะ เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่ สามและสองค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสาม เก้า สาม แปด สาม สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม หกนะคะ สองค่ะพี่น้องสอง เก้า สอง แปด สองหนึ่ง สองหก สองสี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องเก้าแปดสามสองค่ะ เก้าสาม เก้าสอง เก้าแปด แปดก็แปดสามแล้วก็แปดสอง เก้านะคะพี่น้องคะ ออกมาหมดแล้วนะคะพี่น้อง เด่นบ่ายนะคะสามและสอง สามเก้า สามแปด สามสอง สองก็สองเก้า สองแปดค่ะ ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่ชอบเร่งรูด ให้ ใช้สี่ตัวได้เลยนะคะก็คือเก้าแปดสามสองนะคะพี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุก ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะลิ้นรัวแล้วพี่น้อง